ครับ เห็นไหมครับว่าเวลาพูดกันเรื่องประเด็นอย่างนี้
ครับ
พรรค พรรค ก้าวไกล ช่วยอธิบายด้วยว่าทำไมหัวหน้าพรรคของคุณโกหกต่อสื่อมวลชนล่ะครับต่อประชาชนครับในเรื่องประวัติของตัวเองขอบคุณครับ
โอเค เมื่อกี้นี้คุณหมออ๋องจะจะตอบประเด็นไหนครับ
ครับ ก็ อันนี้ก็ต้องเรียนนะเราคุยเรื่องนี้กันมาห้าปีแล้วและจริงๆการที่ผมต้องพูดถึงคุณประยุทธ์อย่างตรงไปตรงมาเพราะคุณประยุทธ์ไม่เคยโผล่มาที่เวทีดีเบตเลย
ตอบเลยครับว่าฟังนะครับตอบเลยนะครับ
เดี๋ยวครับผมยังผมยังพูดไม่จบนะฮะ ผมยังพูดไม่จบนะครับ
เขามีสิทธิ์ที่จะไม่มาในเวทีดีเบตมันเป็นสิทธิ์ของเขา
คนที่จะเสนอ
แป๊บนึงครับท่านครับ
ทุกคนมีสิทธิ์นะครับที่จะ
หน้า
แป๊บนึงครับท่านครับท่านบุญยอดสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวให้ทางนี้พูดจบแล้วเดี๋ยวผมให้ท่านพูดครับสักครู่เดียวครับ
มาหรือไม่มา
คนที่จะเสนอหน้าเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยไม่มีแม้แต่ปัญญาจะมาตอบคำถามประชาชน
สักครู่เดียว